ลองจินตนาการว่าคุณยืนอยู่ริมหาดทรายบางเทา สายตาจับจ้องไปยังผืนน้ำกว้างใหญ่เบื้องหน้า คลื่นทรายซัดเข้าฝั่งอย่างต่อเนื่อง ไม่ได้ดุร้ายจนเกินไป แต่ก็หนักแน่นพอที่จะทำให้เกิดเสียงก้องกังวาน คลื่นหนึ่งซัดเข้ามา สลายตัวกลายเป็นฟองขาวนุ่ม สลายไปกับผืนทราย แล้วอีกคลื่นหนึ่งก็ตามมาไม่ขาดสาย ราวกับจังหวะหัวใจของมหาสมุทรที่ยังคงเต้นอยู่เสมอ ลมทะเลวันนี้ไม่ได้แรงนัก เพียงพัดพาร่างกายให้รู้สึกเย็นสบาย กลิ่นเค็มของน้ำทะเลผสมกับอากาศสดชื่นลอยมาตามสายลมอย่างบางเบา เม็ดทรายเล็กๆร่วงโปรยปราย คล้ายม่านบางๆที่คอยแต่งแต้มทิวทัศน์ให้โรแมนติกมากยิ่งขึ้น ทุกหยดน้ำที่ตกลงมากระทบผิวกลายเป็นสัมผัสอ่อนโยนคล้ายคลื่นกระซิบจากฟากฟ้า เมื่อมองออกไปยังเส้นขอบฟ้า ฟ้าสีเทาหม่นกำลังโอบกอดผืนน้ำที่พลิ้วไหว สร้างบรรยากาศที่ทั้งสงบและเปี่ยมด้วยพลัง มันเป็นความงามที่ซ่อนความขัดแย้งไว้ คลื่นแรงกับสายลมอ่อน เม็ดฝนเย็นกับความอบอุ่นของทรายใต้ฝ่าเท้า ทุกอย่างหลอมรวมกันเป็นฉากธรรมชาติที่มีชีวิต และเมื่อมองย้อนกลับมาที่ผู้คน ทะเลคือบ้านของชาวประมง คือเส้นทางหากิน คือพื้นที่หล่อเลี้ยงชีวิต คือที่ที่เด็กๆวิ่งเล่นด้วยเสียงหัวเราะ คือที่พักใจของนักเดินทาง ทะเลไม่ได้เป็นเพียงผืนน้ำที่ไม่มีจุดสิ้นสุด แต่เป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ที่สอนให้เรารู้จักความอดทน เพราะไม่ว่าคลื่นจะซัดแรงแค่ไหน มันก็ยังถอยกลับแล้วเริ่มต้นใหม่เสมอ ทะเลยังสอนให้เรารู้ว่า ทุกพายุมีวันสงบ ทุกฟ้าหม่นมีวันที่สดใส และทุกความเหน็ดเหนื่อยในชีวิตมีวันที่คลื่นแห่งความสุขจะซัดกลับเข้ามา ดังนั้น หากวันนี้คุณกำลังรู้สึกอ่อนแรง ลองหลับตาฟังเสียงคลื่น ให้มันเตือนใจว่าชีวิตเราเองก็ไม่ต่างอะไรจากทะเล บางวันสงบเงียบ บางวันเต็มไปด้วยคลื่นลม แต่ไม่ว่าจะอยู่อย่างไร เราก็ยังคงก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้ จงเชื่อมั่นว่า ความแข็งแรงพอที่จะผ่านคลื่นลูกใหญ่ คุณอ่อนโยนพอที่จะรับเม็ดฝนโปรยปราย และคุณงดงามพอที่จะเป็นเสมือนท้องทะเลกว้างใหญ่ในใจของใครสักคน ทะเลยังคงเต้นเป็นจังหวะไม่รู้จบ และหัวใจของคุณก็เช่นกัน จงเดินหน้าอย่างมั่นใจ โอบกอดทุกความงาม ทุกความขัดแย้ง แล้วใช้ชีวิตด้วยรอยยิ้ม เหมือนที่มหาสมุทรกว้างใหญ่กำลังโอบกอดอยู่ตรงนี้